สวัสดีครับที่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมใหม่เกมหนึ่งนั่นเองนะผู้ชมครับเกมนี้ได้แรงบันดาลใจมาจากเกม Rust นั่นเองนะผู้ชมครับที่เป็นเกมเอาชีวิตรอดที่ตีบ้านกันหรืออะไรแบบนี้นั่นเองนะผู้ชมเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศภาพกราฟิกและรูปแบบการเล่นในเกมนี้กันครับโอเคครับผมวันนี้หน้าบรรยากาศตัวเกมนั่นเองนะผู้ชมครับเกมนี้มีชื่อว่า Once Human RaidZone นะครับจะเป็นการ raid กันตามเวลานั่นเองนะครับเข้าไปตัวละครเราจะมีเลเวลสูงเลยนะครับประมาณนั้นนะก็คือเราทำการเข้าไปทำการสร้างบ้านครับของนะครับรอเวลาแล้วก็ทำการบุกตีกันนะครับ raid บ้านกันอะไรประมาณนี้นั่นเองท่านผู้ชมครับตัวนี้จะเป็นเกมแยกของทางอ่า One Human นะครับชื่อว่า Once Human RaidZone นะครับหรือว่า RaidZone นะประมาณนั้นตัวเซิร์ฟเวอร์เหมือนน่าจะมีอ่ามีอยู่ประมาณนึงนะครับคือเข้าไปเล่นแล้วเลเวลห้าสิบเลยนะที่ผมเข้าไปลองเมื่อกี้ เข้าไปปุ๊บเลเวลห้าสิบเลยเออคือเจ๋งเลยนะเข้าไปปุ๊บห้าสิบเลยนะครับแล้วก็เน้น พี วี พี เป็นหลักนะครับก็คือเล่นเหมือนไอตัวเขาเรียกอะไรนะอ่า Rust Mobile อะครับแต่เป็นเกมแยกออกมานะประมาณนั้นโอเคเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศในเกมกันครับทีนี้นะครับเราอยู่ในบรรยากาศตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับย้ำกันอีกรอบนึงนะครับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นโหมดแยกของทาง One Human ที่ชื่อว่า Once Human RaidZone นั่นเองท่านผู้ชมครับสำหรับตรงนี้เนาะเรามาแล้วนะครับก็จะมีการเริ่มกันประมาณนี้มีภารกิจให้เราทำนะครับมาพร้อมแผนที่ขนาดใหญ่นะครับสามารถไปทำลายเบื่ออ่าบ้านเพื่อนไม่ใช่เบื้อนพ่านบ้านเพื่อนกันได้ด้วยนะครับผมแล้วก็การเล่นนะครับก็จะเป็นระบบของ One Human นั่นเองท่านผู้ชมครับที่เพิ่มในส่วนของตัวระบบในการทำลายบ้านเพื่อนหรืออะไรแบบนี้มา พี วี พี กันเลยอะไรประมาณนี้นะในช่วงแรกนะครับก็ทำการฟาร์มทรัพยากรนะแต่ต้องบอกเลยว่าเขาให้ของกันมาแบบเยอะเลยนะเนี่ยนี่คือเยอะแล้วนะครับ <laughs> ผมประชดอ่ะเดี๋ยวเก็บของก่อนมาถึงก็เป็นช่วงเวลากลางคืนเลยนะครับไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับเราทำการเก็บทรัพยากรนะคือไอตอนสร้างอะครับมันคล้ายๆเดิมอยู่แล้วนะครับนะเราต้องทำภารกิจก่อนทำให้เรียบร้อยนะครับเราทำการสร้าง shelter แต่เดี๋ยวเราเก็บในส่วนของตัวอันนี้ป่าวะอ่าหรือว่ามันอยู่ตรงน้ำนี่อันนี้ก็จะมีบ้านผู้เล่นนะครับ map มันก็เป็น map ของ One Human นะครับ
สำหรับผู้เล่นที่ชื่นชอบการเล่นเกมมือถือแนะนำร้านนี้เลย YADA Game Center ถูกและดีและปลอดภัย เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีเกมมากมายไม่ว่าจะเป็น Metal Slug Awakening Honkai Impact Tower of Fantasy Arknights Harry Potter Blue Archive และเกมอื่นอีกมากมายได้ที่ YADA Game Center
เออทำให้แบบเราก็สับสนกันไปด้วยอะนะโอเค เดี๋ยวเก็บหินรอไปก่อนนะครับ อ่ะ จริงๆมันมี quest เก็บหงเก็บหินใช่ไหมเนี่ยแต่ว่าเราเดินเก็บไอ้พวก อ่าคล้ายๆไฟเบอร์หรืออะไรแบบนี้นะครับทีนี้นะครับเราทำการ build เนาะ อ่ามันจะมีคำสั่ง build เนาะมาด้านซ้ายล่างเลยนะครับ campfire นะครับ อยู่แม่งตรงนี้แหละนะ จริงๆไม่ควรตั้งตรงนี้นะอันนี้บอกก่อน อันนี้ผมตั้งเฉยๆนะ แล้วก็ในนี้นะครับให้ทำการ craft pickaxe คือระบบการเล่นมันเหมือนกันเลย นะ มันไม่ได้แบบซับซ้อน อ่า craft แล้วรอนะครับ
Like Mitsuko said, this place is full of danger.
โอเค ทำการ craft ธนู
We need to craft a weapon to defend ourselves ASAP.
อ่า craft ธนูสิ พอหรือเปล่า ต้องการไม้กับหินนะครับเดี๋ยวฟาร์มไม้กับหินนิดนึงนะ ฟาร์มไม้กับหินนิดนึง <coughs> ฟาร์มหินก่อนนะครับ โอเค นี่ครับหิน ฟาร์มไปประมาณนึงนะครับผมว่าฟาร์มไปประมาณร้อยกว่าๆก็ได้นะสักสามสี่ก้อนก็ได้นะเพราะว่าเดี๋ยวเวลาครับสิ่งก่อสร้างอื่นๆนะครับมันจะได้แบบ จบๆกันไปนะ โอเค สำหรับตัวนี้ เฮ้ย แม่ตกใจเลย อันนี้ฟาร์มได้ไหม อ่าต้นไม้ <coughs> ต้นไม้ก็ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม เนี่ยมีจุดมีบ้านอยู่นะครับเดี๋ยวไปตีบ้านพงบ้านเพื่อนได้มีในส่วนของตัวเนี่ย นี่ครับอีกประมาณห้าชั่วโมงนะครับน่าจะสามารถทำการอ่า raid บ้านกันได้อะไรแบบนี้นะในเซิร์ฟอะใครที่แบบชอบ พี วี พี จ๋าๆเลยอะ อันนี้น่าจะตอบโจทย์นะครับ <coughs> เหมือนไอ้อะไรนะ อ่าเขาเรียกอะไรนะ Rust Mobile ไม่มาทีเกมนี้เริ่มจะแบบชิงเอาความได้เปรียบที่เกมเขาเปิดมาแล้วก็เกมมันดีด้วยนะไม่ใช่แบบแย่ ผมบอกเลย เกมเขาก็ดีนะ มา equip เลยนะครับตัว คอปไฟนะครับทำการ equip now ก็คือใช้ตอนนี้แหละนะ แล้วก็เขาบอกว่าให้ทำการ craft นะครับ ธนูแล้วนะครับแล้วก็ครับ arrow ด้วยนะครับก็คือกระสุนมันนะนะ โอเค อันนี้ทำการ craft อยู่นะครับใช้เวลาประมาณสี่สิบแปดวินาทีนะแต่ทีนี้นะครับเดี๋ยวลองออกสำรวจดูนะ มันมีมอไซค์ให้ยืมไหม เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปไกลรอธนูก่อน แล้วเดี๋ยวลองทำการวิ่งสำรวจเพิ่มเติมดูนะครับ โอเค นี่ก็ประมาณนี้นะครับระบบการเล่นคร่าวๆเนาะที่เหลือเดี๋ยวมันจะให้เราทำการสร้างนะครับอย่างเช่นตัว อ่า search นะครับ storage นะครับ storage เนาะเดี๋ยวน่าจะให้ทำการ craft พวก อ่าพวกกล่องพวกอะไรแบบนี้นะครับอันนี้มันคือสัญญาณเอียงเนาะ <coughs> ส่วนซอมบี้น่าจะมีเหมือนเดิมนะผมว่า เนี่ย ซอมบี้ก็ยังมีเหมือนเดิมนะครับ นะ ไม่ต้องแบบ ซีเรียสอะไร เขาทำเกมแยกอยากให้แบบ พี พี แบบไอ้นี่เลยมั้งรัดเนาะแล้วก็เกมค่ายนี้ก็ดีด้วยบอกเลย นะขึ้นมาข้างบนมีอะไรนะครับเดี๋ยวมากดดูได้กดดูได้ไหม ทำการ Active เมื่อกี้ใช่ไหม เร็วๆดิ โอเค อ๋อ ระบบสร้างบ้านมาแล้ว เรามาปิดใช่ไหม ปิดแม่งเลยเนาะ <coughs> อันนี้เรามาสำรวจเมืองเฉยๆนะครับ ในนี้ก็จะเต็มไปด้วยพวกซอมบี้เนาะ โอเค ไหนวะเนี่ย ตามบ้านเนี่ยน่าจะมีนะ เขาเข้ามาเลยอ่ะแม่งซอมบี้หายหมดเลยวะ ข้างบน ไม่มีซอมบี้มันก็มีของนะครับเข้ามาสำรวจได้นะ สรุปแม่งไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรที่แบบเราต้องการเป็นค่ายร้างหรือไง <coughs> เฮ้ยมันมันมีรถมอเตอร์ไซค์อยู่ แต่แต่แต่ เหมือนจะขับได้เหรอ นี่ไง ไม่มีน้ำมัน ต้องมีของซ่อมด้วย โอ้โห fail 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 มาสำรวจตรงนี้ไม่ได้อะไรเลยนะครับ แทบจะไม่มีอะไรเลยเนาะ <coughs> คือเกมเนี้ย มันเน้นฟาร์มกันในช่วงแรกนะครับเดี๋ยวสักห้าชั่วโมงนี่ตอนนี้กี่โมงวะ โอ้นั่นดึกๆนะครับน่าจะต้องตีกันละนะ ทำการฟาร์มของรอกัน เล่นกับเพื่อนได้นะน่าเลือกเซิร์ฟเวอร์ให้เหมือนกันนะครับเราจะได้เล่นกับเพื่อนได้ ประมาณนั้นระบบก็คือ Once Human ดีๆนะครับแต่ว่าเปลี่ยน มาทำการเล่นตีกัน raid บ้านเหมือนตัว เอ่อเขาเรียกอะไรนะ Rust Mobile นะผมจำชื่อเกมไม่ได้สักที ขึ้นไปขึ้นไป กระโดดแทดแทดแทดนี่นะเออไม่ว่าจะสูงแค่ไหนนะครับเราก็โดดถึงนะ <laughs> ผมไม่ชอบเป็นเวลากลางคืนแบบนี้เลย เวลาอัดจอแล้วมันนี่เนี่ย มันมืดอะ ตัวอะไรเนี่ย เรียบร้อยครับ เรียบร้อยเรียบร้อย ตัวนี้มีอะไรอ่ะ บ้านใครเนี่ย บ้านใครไม่รู้นะครับ ประมาณนี้แล้วกันเนาะจะเป็นการพรีวิวไว้ดูเฉยๆนะครับที่เหลือมันต้องเล่นจริงๆไงสร้างบ้านแล้วก็รอเวลานะครับด้านขวาบนน่ะเดี๋ยวมันจะมีในส่วนของตัว ตัวเวลานับถอยหลังนะครับเดี๋ยวอีกประมาณ ห้าหก ชั่วโมงนะครับเราสามารถทำการ building attack นะครับก็คือโจมตีกันได้แล้วอะไรประมาณนี้นะวันนี้ฝากไว้เท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ